สวัสดีเจ้า
โอ๊ยวันนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายเนาะ
ใช่เจ้า
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่เราได้เหมือนกับเป็นตัวแทนของคนเชียงรายนำสิ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายก็คือหอนาฬิกาจังหวัดเชียงรายนะคะ มาให้ทุกคนได้เห็นสู่ชาวโลกได้เห็นเลย และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นงานหัตถศิลป์ก็เป็นงานของชาวพื้นเมืองของจังหวัดเชียงรายเลย ได้ทราบว่าเป็นคนเชียงรายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เลยแบบเชียร์มากว้าวมากตอนเห็นชุดครั้งแรกตอนที่ออยเห็นชุดครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ โอ๊ยขอบคุณค่ะ โอ๊ยก็รู้สึกแบบโอ้โฮทำไมเขาทำสวยจังพอมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นของจังหวัดเชียงรายค่ะก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดตัวแทนค่ะ
ค่ะเห็นว่าปีนี้ติดโพลตัวเต็งทุกโพลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็พยายามจะทำให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่ดีแล้วก็เต็มที่ทุกวันค่ะเพื่อที่ว่าติดโพลเนี่ยมันไม่เป็นข่าวลือแต่ให้มันเป็นเรื่องจริงไปเลยค่ะ
ให้สร้างตำนานเป็นที่จดจำไปเลย
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้เชียงรายจะเอามงทอง
อาคาดหวังแค่ไหนกับมงทอง
อา คาดหวังสิคะคาดหวังมากๆเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจทำงานกันมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง PD แล้วก็ตัวออยเองด้วยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอบคุณแฟนคลับหน่อยค่ะที่คอยให้กำลังใจ
ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ออยแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบ Preliminary แล้วเป็นรอบอีกหนึ่งรอบที่สำคัญมากๆก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ออยอีกนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเก็บ
สุภัทราเกลี้ยงพร้อม Miss Grand กรุงเทพมหานคร
โอเควันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นสิคะวันนี้คือมันเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ทำสำเร็จใช่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่หกล้ม
โอเค
<laughs>
ชุดของเราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
คำขวัญเลยค่ะ ใช่ก็กรุงเทพดุจเทพสร้างใช่ก็เหมือนเราหนู represent เหมือนเราเป็นนางฟ้าอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยติดโพลตัวเต็งแบบเกือบทุกโพลเลยตอนรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> จริงเหรอคะคือจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ติดตามว่าตัวเองได้ติดโพลหรือเปล่า เพราะว่าความตั้งใจของมาริมาคือ เรามีโฟกัสเดียวไม่ได้ไปโฟกัสว่าอุ้ยสื่อเราติดโพลนั้นหรือไม่ติดโพลเพราะว่าบางครั้งเวลาเราติดโพลมากเกินไปเราอาจจะกดดันตัวเองก็ได้ หรือว่าบางครั้งไม่เห็นว่าเราติดโพลเราก็กดดันตัวเองอีกเหมือนกันก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ดู แต่ว่าก็มีหลายคนได้บอกนะคะว่าติดโพลตัวเต็งก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เห็นศักยภาพของมาริมาทำให้มาริมาอยู่ในโพล
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
อรนันทัศน์อินทรังสี มิสแกรนด์ภูเก็ต
อา
นะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าวันนี้คือได้เสียงตอบรับมาดีมากๆเลยในวันรอบชุดประจำชาติวันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คาดหวังยังไงบ้าง เห็นว่าเราติดแบบโพลตัวเต็งเยอะมาก
ค่ะ ใช่ คือเอาจริงๆอะคือมาประกวดครั้งเนี้ยคือง่ายๆคือต้องหวังมงใหญ่คือต้องหวังที่หนึ่งอยู่แล้ว คือยังไงเราก็ต้องแบบทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่แบบเราจะทำได้นะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ เห็นว่าเป็นคนเจียงไฮ้ตัว
โอ้แม่น
อ๋อ <chuckles> เป็นคนเจียงไฮ้
น้องเป็นคนเจียงไฮ้เจ้า
แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาเนาะไปเก็บตัวที่เชียงราย
ค่ะ ค่ะ
ได้แบบแนะนำเพื่อนยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เพื่อนๆก็มาถามหงเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยที่เชียงรายมีอะไรน่าเที่ยวบ้างหงก็ออนก็แนะนำไปเยอะมากเลยก็มีวัดร่องขุ่นแล้วก็ดอยตุงพระตำหนักดอยตุงแม่สายถ้าใครอยากจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค รู้สึกยังไงบ้างได้กลับไปแบบพาแบบสาวงามหลาย ๆ จังหวัดได้กลับไปบ้านเกิดเรา
เอาจริงๆคือหงกลับไปคือรู้สึกดีใจมากเลยนะคือเหมือนแบบ คือเหมือนกับคือไม่เหมือนกับการเราไปเก็บตัวเหมือนเราแบบได้กลับบ้านเกิดเพราะว่าแบบคือเราไปที่ไหนก็เหมือนกับคือเราคุ้นเคยสถานที่แบบนั้นๆค่ะ
ค่ะ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหงเป็นสาวเชียงราย ทำไมไม่ประกวดที่เชียงรายไหนบอกแฟนๆหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะคือต้นเหตุคือณตอนที่ Miss Grand เชียงรายประกวดซึ่งหงอ่ะคือตอนนั้นยังเรียนอยู่คือยังเรียนไม่จบหงก็อยากจะเรียนให้จบก่อนดีกว่าเพราะว่าแบบเพื่อไม่ให้มีพันธะหรือว่ามีภาระอะไรติดค้างค่ะ
ค่ะ สำหรับในครั้งนี้ก็จะม้วนเดียวจบเลย
ค่ะ
คว้ามงทองเลย
ม้วนเดียวจบเพราะว่าหงฟ้านกฟีนิกซ์ฟื้นคืนชีพแล้วค่ะ
ค่ะ ฝากถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะหงก็อยากจะให้แฟนๆแม่ๆแล้วก็ทุกๆคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้หงด้วยในการประกวดรอบ preliminary วันพรุ่งนี้วันที่ 17 ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากๆๆค่ะแล้วก็ถ้าใครว่างนะคะวัน final อีกวันหนึ่งวันที่ 19 ก็มาเชียร์หงได้นะคะมาให้กำลังใจหงเยอะๆเลยค่ะ
พันธิราทิพยานนท์มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา ค่ะ
โอเค วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็หนักมากค่ะ <laughs> แต่ว่าสู้นะคะ
ก็คือแบบเห็นชุดก็รู้เลยว่าหนักเนาะ
ใช่ เพราะว่าเรามีแบบว่าหมุนได้ด้วย แล้วก็เป็นแม่น้ำบางประกงค่ะ ใช
นอก่จากหมุนได้ก็คือยังเล่นไฟด้วย
ใช่ เรามีไฟก็คือเปรียบเสมือนว่าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยนอกจากจะดังที่ฉะเชิงเทราแล้วนะคะ ก็มีเรื่องของโรงไฟฟ้าด้วย ใช่
แล้วชุดใหญ่ขนาดนี้ตอนเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนครั้งแรกไม่หนักเท่าไหร่ แต่พอเริ่มยืนรอนานๆแล้วก็คือหนักมาก หนักมาก
แล้วอย่างนี้เดี๋ยวขอฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยที่ให้กำลังใจเรา
ได ได้เลยค่ะ ก็ยังไงฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ดรีมนะคะ MGT 08ค่ะ Miss Grand ฉะเชิงเทราค่ะ
เดี๋ยวขอเก็บอินเสิร์ต
เจนจิราจันทอง มิสแกรนด์สุรินทร์
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับรอบชุดประจำชาติ
อ๋อ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ happy แล้วมีแบบรู้สึกดีค่ะที่ได้ใส่ชุดสวยๆอย่างนี้แบบงดงามมากเลยค่ะ ไม่เคยใส่ที่ไหนมาก่อนเลย
ตอนเราเห็นชุดครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบว่า มันเหมือนแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน ชุดมันแบบมันสวยมากแล้วแบบว่ามัน perfect อะค่ะ แบบว่าเราไม่ก็เหมือนว่าเราอะไม่คิดว่าเราจะได้ใส่ เรามาบนเวทีนี้เราถึงได้ใส่อะค่ะทุกคน
ก็คือเป็นความหวังของชาวสุรินทร์เลย
ใช่ค่ะ แล้วเป็นชุดที่
โอเคเดี๋ยว
คนสุรินทร์นะคะ เป็นคนทำขึ้นมาเองด้วย แล้วเราก็เป็นเชื้อสายคนสุรินทร์เนาะ เราก็แบบเหมือนแบบ เอาชื่อเสียงมาสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ที่
อันนี้เรียกว่าปะเกือมค่ะ ปะเกือมเงินแท้นะคะ
เป็นเงินแท้เลย
ใช่ค่ะ ทั้งตัวนี่คือมีประมาณหมื่นหมื่นเม็ดเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะเดี๋ยวขอแบบฝากถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจเราหน่อยค่ะ
เหมียวก็ฝากแฟนๆ ทุกๆ คนนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วยโหวตให้เหมียวด้วยนะคะ MGT 69 ค่ะ สามารถโหวตให้เหมียวผ่านเพจ Miss Grand Thailand ได้นะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้เหมียวในรอบ prelim และรอบ final ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ MGT 49 น้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ Miss Grand ระนอง
อา
เสียงเริ่มหายแล้วเสียงเริ่มหาย
เออวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
พูดได้เลย วันนี้ที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอยเลย
วันนี้ที่รอคอย วันนี้มาในธีมของแร่ธาตุด้วย เป็นน้ำทิพย์เป็นหยดน้ำนะคะ ถ้าคนที่เคยไปที่ระนองเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ รักษา วารี คือหนูเริ่มเสียงเริ่มจะหมดแล้ว คือเนี่ยคือมาจากธีมเลยมาก็เลยทำให้ มาในธีมสีฟ้า ใช่
ก็แบบโชว์เรือนร่างวันนี้เขินอายบ้างไหม
ใช่ใช่ โอ้ เราออกกำลังกายหนักมาก เราฟิตหุ่นนานมากเพื่อวันนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้โชว์ว่าการที่เป็นแกรนด์เนี่ยต้องมีหุ่นที่ fierce หุ่นที่เป๊ะนี่แหละค่ะ ถึงได้ทำให้เรามั่นใจเวลาที่เราใส่ชุดนี้ค่ะ
ค่ะหลายๆที่ยกให้เราเป็นตัวเก่งเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่า ความพยายามมันไม่เคยทรยศใครเรื่องนี้เรื่องจริงมากๆ เราพยายามเตรียมตัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดิน เรื่องของรูปร่างเนี่ยทำให้เราแบบ มั่นใจแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยพยายามมากแค่ไหนแล้วคนอื่นก็เห็นว่าเออเนี่ยเราพยายามและทำให้เขา ติดโพลเราและทำให้เรายิ่งมั่นใจแล้วก็ยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะใช่
ส่วนใหญ่นางงามในภาพที่ทุกคนจำก็จะเป็นแบบโอ้ขาวหมวยตี๋อะไรอย่างงี้เลยแล้วก็คือเราก็พร้อมสู้แล้วเราอยากจะบอกยังไงกับแบบ คนรุ่นใหม่บ้าง
ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณเป็นแบบไหน คุณมีสีผิวแบบไหน ให้คุณมั่นใจในแบบที่คุณเป็น ให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ สิ่งที่พ่อแม่ให้คุณมา นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว จงภูมิใจในสิ่งที่คุณมีค่ะ เท่านั้นเอง
โอเคค่ะและเดี๋ยวอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์และให้กำลังใจเราหน่อยค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ MGT 49 น้ำพัชรพร จันทรประดิษฐ์ Miss Grand ระนอง พูดได้คำเดียวว่าจะไม่ทำให้พี่ๆแม่เนาะแม่แม่น้องๆ ทุกคนต้องผิดหวังแน่นอน เด็กคนนี้มาด้วยความฝัน แล้วก็จะไม่หยุดฝันจนกว่าจะได้มงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ศศิประภา ประพลชีธนาภูมิ มิสแกรนด์ขอนแก่น
วันนี้ชุดโดดเด่นมากด้วยต่อลีลาด้วย
ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ใส่ชุดจีจี้นะคะ เพราะว่าจริงๆมิสแกรนด์ขอนแก่นก็คือมีธีมอยู่แล้วค่ะ ว่าปีนี้ชุดประจำชาติจะมาในคอนเซปต์จีจี้ return เราจะไม่ขี่จีจี้แต่จีจี้ต้อง return นะคะ แล้วก็คือตอนตังประกวดตังก็อยากที่จะได้มง เพราะอยากจะใส่ชุดจีจี้มากๆ แล้ววันนี้ก็ได้ทำอย่างที่เราหวังแล้ว แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ตังนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะเอามงทองกลับไปฝากที่ขอนแก่นให้ได้ค่ะ
ทิยากิติยาและอายทุกมิสแกรนด์ราชบุรี
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองเต็มที่มากๆเลยค่ะแล้วก็พาเรือนะคะของราชดำเนินมาพายอยู่บนเวที Miss Grand Thailand นะคะเพื่อเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยเพราะว่าหลังจากที่เราดูการประกวดมาแต่ละปีเนี่ยไม่ใช่แค่เวที Miss Grand Thailand แต่ว่าเป็นชุดประจำชาติที่เคยออกไปสื่อเป็นชุดประจำชาติที่ออกต่างชาติไปเรายังไม่เคยเห็นเรือเลยที่ยาก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ค่ะอยากให้เป็นเรือของประเทศไทยเนี่ยที่ออกไปสู่ต่างชาติให้ต่างชาติได้รู้ว่า signature ของคนไทยเนี่ยก็มีเรือเหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ตลาดน้ำดำเนินอย่างเดียวก็ยังมีอีกหลายที่เนาะที่แบบเป็นตลาดน้ำแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนไทยด้วยนะคะฉะนั้นปีนี้ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ทิยาด้วยนะคะอยากให้เรือของคนไทยค่ะออกไปสู่ต่างชาติค่ะ
เห็นตอนออกมาก็คือว้าวมากมีลูกเล่นเยอะมากตอนที่เห็นชุดครั้งแรกเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะ ตอนเห็นชุดครั้งแรกก็ตกใจขนาดตัวเองยังรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยเขามีความคิดที่ มีลูกเล่นมี signature หลายๆอย่างแต่ละรูปแบบก็คือ1เปิดออกมาปุ๊บเราพับหัวเรือก่อนพอเราเปิดตัวออกมาปุ๊บเราเปิดหัวเรือเลยนะคะรวมถึงการพายเรือเมื่อเรามีเรือเราจะขาดพายไม่ได้ที่สำคัญมากๆฉะนั้นเราก็พายเรือค่ะแล้วพร้อมขายของแล้วก็มีพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ให้สวยงามให้ชมนะคะเป็นการหุบพับปิดพับเปิดพับแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เอามาโชว์นะ
ฝากถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็ฝากถึงแม่ๆนะคะแฟนๆนางงามที่ติดตามพี่ยาอยู่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณนะคะที่อยู่ข้างๆกันมาจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็อยากให้อยู่ข้างๆกันจนถึงวันรอบ prelim วันพรุ่งนี้แล้วก็รอบ final เลยนะคะสัญญาค่ะว่าจะทำให้เต็มที่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อาทิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์101
กัญญารัตน์สายสวัสดิ์มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้จะบอกว่า มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ชมพูเนี่ยได้ใส่ชุดนะคะ ที่แสดงออกถึงความเป็นจังหวัดที่ชมพูได้รับตำแหน่งนะคะ นั่นก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้ชมพูก็มาในชุดของพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ตัวแทนของพระแม่แห่งข้าวนะคะ เพราะว่าร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นเมืองข้าวหอมมะลิโลกเลยนะคะ
ค่ะทางฝั่งแม่ฮ่องสอนล่ะคะ
ค่ะหนูก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะคะเพราะว่าชุดเนี้ยก็คือนำมาจากสถานที่ท่องเที่ยวก็คือปางอุ๋งค่ะซึ่งมีบรรยากาศและหมอกที่สวยงามบริสุทธิ์มากและที่สำคัญก็คือมาเป็นหงส์คู่ค่ะหงส์พระราชทานค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะฝากถึงแฟนๆของน้องฟ้านะคะมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนแล้วก็ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะฟ้าก็ขอกำลังใจให้ MGT 45 มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทางฝั่งนี้บ้างค่ะ
ค่ะ ทางนี้ฟ้านะคะ และทางนี้ก็เป็นชมพูค่ะ
ชมพู
ค่ะ ชมพูก็ขอให้แม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะแฟนคลับนางงามนะคะ เวที Miss Grand Thailand เนี่ยช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้ชมพูสู้ต่อไปจนได้มงกุฎ Miss Grand Thailand ในปีนี้ด้วยนะคะ MGT 48 ค่ะ
เห็นเมื่อกี้มีถามว่าหน้าเหมือนกันนี่เป็นพี่น้องฝาแฝดกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง <chuckles>
ไม่ใช่ค่ะบังเอิญมากเลยค่ะ คือแบบแล้วน้องน้องชื่อฟ้า แล้วหนูก็ชื่อชมพูอีกแล้วก็แบบหน้าคล้ายๆกันอีกอ้าวสวย
เออ มีคนทักเยอะมากว่าหน้าคล้ายกันหน้าเหมือนกันเป็นแฝดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
งั้นวันนั้นก็ขอให้เข้าไปพร้อมกันเลยโอเค
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
<chuckles> โอเค